สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการซื้อขายหุ้นกู้นะครับใน แอปเป๋าตังนะครับ ก็คือเมนูซื้อขายหุ้นกู้นะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ผมก็มีวิธีการสมัคร ซื้อขายหุ้นกู้นะครับ ผ่านตัวแอปเป๋าตังไปแล้วนะครับผมหากพี่ๆยังไม่สมัครกันถ้าสนใจก็ดูคลิป เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ว่าท้ายคลิปนะครับผม ก็จะมีให้ดูครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการซื้อ หุ้นกู้นะครับ เพราะว่า รู้สึกเร็วๆนี้ก็คืออาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ก็คือว่าหุ้นกู้ดิจิตอลของปตทนะครับ ก็คือจะ ปล่อยขายครับผมปล่อยหุ้นกู้มาเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับคร่าวๆครับผม ก็คือเข้าไปที่เปิดแอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมนูหน้าหลักนะครับ ซื้อขายหุ้นกู้ ลงทุนมั่นใจซื้อง่าย ขายง่ายรับเงินทันทีครับผม ข้างล่างก็เป็นหน้าหลักเข้าไปที่หน้าหลักกดเข้าไปเลยครับผม เข้ามาส่วนนี้ก็จะเจอwallet ซื้อขายหุ้นกู้นะครับ แล้วก็รายละเอียดเป็นชื่อนามสกุลเราครับ แล้วก็เลขบัญชีของเรานั่นเองนะครับผม ด้านขวาก็จะเป็นจำนวนเงิน ตอนนี้ผมยังไม่ได้เติมเข้าไปนะครับ แล้วก็ส่วนตรงกลางนี่คือมูลค่าหุ้นกู้ที่เราซื้อสำเร็จเรียบร้อยแล้วผม แล้วก็ส่วนเมนูด้านล่างนี่ก็คือจะเป็นพอร์ตของฉันนะครับ แล้วก็เติมเงินโอนเงินผูกบัญชีกรุงไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซื้อขายหุ้นกู้นะครับ กดเข้าไปเลยครับผม ตอนนี้ก็ จะมีหุ้นปตทนะครับ PTT นะครับ EP26NA นะครับ จะเป็นหุ้นปตท ก็คือ บริษัทปตทสำรวจและ ผลิตปิโตรเลียมนะครับจำกัดมหาชน ก็คือชื่อเต็มๆนะครับของตัวหุ้นนี้ หุ้นกู้ดิจิตอลของ บริษัทปตทสำรวจและผลิต ปิโตรเลียมจำกัดมหาชนครั้งที่1นะครับ ครบกำหนดถ่ายถอนนะครับ ตัวนี้เปิดให้จองซื้อใน 1 วันก็คือวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เพราะว่ากำหนดเขาจะเปิดวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ ตรงนี้ก็ส่วนเดี๋ยวเราไปดู เนื้อหาเล็กๆนะครับผมน้อยๆก็คือว่า อัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วนะครับ 2.0% ถึง 2.75% นะครับ แล้วก็ การซื้อขั้นต่ำก็คือ 1,000 บาทนะฮะตัวนี้ก็ เป็นราคาที่ว่าซื้อได้ครับไม่สูงครับผม แล้วก็เริ่มต้นที่ 1,000 บาทก็สามารถซื้อได้แล้ว อายุหุ้นกู้ก็อยู่ที่ 5 ปีครับ แล้วก็อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ก็ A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  3 ตัวเลยครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดคลิกเข้าไปครับผม ตรงส่วนนี้เป็นรายละเอียดของหุ้นกู้นะครับผม ก็คือรอเปิดจำหน่ายอย่างที่ผมบอกไปว่าจะเปิดวันที่2นะครับ 2 พฤศจิกายนเนี่ยครับผม แล้วก็รายละเอียดก็จะมี อย่างที่แจ้งไปข้างต้นนะครับ ก็คือว่า อายุหุ้นกู้นะครับ แล้วก็การซื้อขั้นต่ำก็ 1,000 บาท แล้วก็ระดับความเสี่ยง 2 นะครับผม แล้วก็ข้อมูลหุ้นกู้ก็สามารถคลิก ดูได้ครับตรงล่างเนี่ยครับผม ก็จะเป็นรายละเอียดช่วงเวลาการซื้อนะครับเนี่ยครับเวลา 2 พฤศจิกายน 2564 นะครับแล้วก็เริ่มตั้งแต่ 8:30 นนะครับถึง วันที่ 4 พฤศจิกายนเวลา 3 โมงนั่นเองนะครับผม วันที่ออกหุ้นกู้ก็คือวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 นั่นเองครับผม วันครบกำหนดไถ่ถอนก็วันที่ 5 พฤศจิกายน 2569 นะครับผม มูลค่าต่อหน่วยอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผม แล้วก็งวดการจ่ายดอกเบี้ยนะครับทุก 6 เดือน ก็คือหรือปีละ 2 ครั้งนะครับผมตรงนี้จะเป็นรายละเอียดข้อมูลของหุ้นตัวหุ้นกู้นะครับผม แล้วก็ข้อมูลการออกหุ้นกู้ครับสามารถคลิกดูได้ตัวข้างล่างนะครับ แล้วก็จะ บอกประเภทหลักทรัพย์นะครับแล้วก็หุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์แล้วก็หุ้นกู้ชนิด ที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับผมแล้วก็ผู้ออกหุ้นกู้ก็เป็นรายละเอียดของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนั่นเองครับผม แล้วก็มูลค่าของหุ้นกู้หุ้น ที่ออกนะครับก็คือ 6,000 ล้านบาทนะครับผมแล้วก็กลุ่มประเทศที่เสนอขายก็คือลูกค้าทั่วไปนั่นเองครับผม ข้างล่างก็จะเป็น ผู้จัดจำหน่ายหลักทรัพย์ก็คือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนั่นเองครับผมแล้วก็จะมีเมนูหนังสือชี้ชวนแล้วก็ fact sheet นะครับผมประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็รูดลงมาข้างล่างข้างล่างจะเป็นเครื่องหมายสั่งซื้อนะครับสั่งจองซื้อเนี่ยครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดครับผมจะเปิดเป็นวันพรุ่งนี้ 2 พฤศจิกายนนะครับ ก็รายละเอียดคร่าวๆจะประมาณนี้แหละครับผมก็ ยังไงพี่ๆสนใจก็เข้ามาซื้อกันนะครับผมเพราะว่าจะเปิดกันพรุ่งนี้แล้วครับหุ้นกู้ก็ใช้งานไม่ยากอะไรครับผม คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะนำเสนอคลิปที่เป็นมีประโยชน์กันต่อไปครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับพี่ๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ